พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสไว้ว่า บุคคลสามารถเจริญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ ถ้าเขาละธรรมหกประการ ถ้าโยมละธรรมหกประการนี้ได้เนี่ยโยม สามารถเจริญสติปัฏฐานสี่ให้บริบูรณ์ได้ ธรรมหกประการอะไรบ้าง หนึ่ง ละความเป็นผู้ยินดีในกิจการงานก่อสร้าง กิจธุระมากมันก็ตั้งสติได้ยากนะ ถ้าเราสามารถลดละนะกิจธุระต่างๆให้เบาบางลงเนี่ยมันจะทำให้เราเจริญสติได้ง่ายขึ้นนะ สองละ การเห็นแก่การนอนหลับมากนะถ้านอนมากมันก็เผลอหลับไหลก็หลับพักผ่อนแต่พอดีนะสาม ละการเป็นผู้พูดคุยมาก สังเกตถ้าเราพูดคุยมากเนี่ยมันจะตั้งสติได้ยาก ถ้าลดการพูดคุยลงก็จะช่วยให้เราเจริญสติได้ง่ายขึ้น สี่ ละการเป็นผู้คุกคีด้วยหมู่คณะ เวลาเราไปคุกคีเพื่อนฝูงเฮฮาปาร์ตี้สังคมมากเนี่ย มันก็จะเผลอได้ง่ายตั้งสติได้ยาก ถ้าลดการคุกคีด้วยหมู่คณะลงก็จะทำให้เจริญสติได้ง่ายขึ้น ห้า ละความเป็นผู้ไม่รู้ประมาณในการบริโภค สังเกตถ้าทานมากเนี่ยมันจะง่วงมึนซึมนะทานแต่พอดีเนี่ยก็จะทำให้เราเจริญสติได้ง่ายขึ้น หก ละความเป็นผู้ไม่สำรวมอินทรีย์นะ เราใช้เวลาไปกับการดูหนังฟังเพลง เพลิดเพลินอยู่กับการละเล่นต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เผลอได้ง่ายตั้งสติได้ยาก ถ้าเราค่อยๆลดละสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราตั้งสติได้ง่าย จำได้ไหม นะถ้ากิจธุระน้อยลง พูดคุยน้อยลงเนี่ย คุกคีด้วยบุคคณะน้อยลง พักผ่อนแต่พอดี บริโภคแต่พอดีแล้วก็รู้จักในการสำรวมกายวาจาใจนะ นะถ้าทำสิ่งนี้ได้ดีขึ้นเนี่ยจะเห็นพัฒนาการของการเจริญสติได้ดีขึ้นจะทำได้ง่ายขึ้นนะเปรียบเหมือน น้ำที่มัน ถูกคลื่นพัดไปแรงเนี่ยอยู่ๆเราเอาไม้ไปปักเป็นไง มันตั้งได้ยากนะมันก็จะไหลไปง่ายๆแต่ถ้าเราเริ่มจากที่น้ำมันนิ่งๆก่อนนะไม่มีคลื่นไม่มีลมแรงพัดเนี่ย เป็นไงตั้งสติได้ง่ายมันก็ปักได้ง่าย ค่อยๆฝึกการสำรวมเนี่ยจะช่วยได้มากนะ ถ้าเราอยากจะพัฒนา สติได้ดีเนี่ยการสำรวมอินทรีย์เนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยจะทำให้เราพัฒนาสติได้ดีขึ้นกิจภาระต่างๆก็ทำไปแต่ถ้าค่อยๆลดละสิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตของเราเนี่ย สิ่งที่มันทำให้เกาะเกี่ยวให้วุ่นวายต่างๆค่อยๆลดละเลิกออกไป แล้วเราจะพบว่าการปลดวางภาระของหนักเนี่ยมันทำให้เราสบายใจขึ้นเยอะนะความวุ่นวายใจ ความเร่าร้อนมันจะหายไปจากชีวิตของเรามาก แล้วเราจะเริ่มมีชีวิตที่มันร่มเย็น จริงๆแล้วคนเราเนี่ย มันไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอก มีอาหารรับประทาน มีการพักผ่อน มีปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค แต่เราที่เราต้องดิ้นรนทุกอย่างเนี่ย เพราะอะไรอ่ะ ความทะยานอยากต่างๆที่มันชักนำเราไป ให้หลงติดหลงคล้องอยู่กับสิ่งต่างๆ สุดท้ายมันก็เป็นพันธนาการที่รัดลึงเราไว้นะ ทำให้จิตใจเราฟุ้งซ่านเร่าร้อนทุกข์ทรมาน แต่ถ้าเราสามารถค่อยๆปลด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 สิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตของเราเนี่ยลองทบทวนดูไอ้สิ่งใดที่มันจำเป็นกับชีวิตกันแน่ สิ่งใดไม่จำเป็นก็ค่อยๆปลดออกปลดออกปลดออก ยิ่งปลดมันจะยิ่งเบายิ่งสบาย พอมีสติตั้งมั่นทีนี้มันสงบระงับเลย แล้วเราจะพบว่าชีวิตที่มันร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย มันไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลย อยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขได้ เพราะว่าความร่มเย็นเป็นสุขเนี่ย มันอยู่ภายในใจของเรานี่เอง